เอาละเดี๋ยวเรามา test หุ่น ที่ได้จากพี่เดียกันนะครับ หุ่นเชิด นิทรานั่นเองนะ หุ่นเชิดโดโลเลสนิทราผมได้ทำการตีบวก7มาแล้วนะครับ หุ่นเชิดตัวนี้นะฮะเป็นตัวโปรดของเซลูวิสนะครับ อัญเชิญร่างวิญญาณโดโลเลส ลูกธนูนิทรา ร่างวิญญาณคนงามแต่งกายเป็นชาย ถูกเรียกว่านักล่าผู้เรียบเงียบงันนะครับ ใช้ธนูเล็กนะและธนูแห่งทรีนา โดโลเลสเคยเป็นสมาชิกโต๊ะกลมด้วย เป็นผู้วิจารณ์และสหายของกิเดียนผู้รอบรู้ และเขากับเซลวิสก็กลายเป็นสาเหตุของการตัดสัมพันธ์นั่นเองนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะ เซลวิสเอานายมาเป็นหุ่นซะงั้นกลายมาเป็น summon ซะแล้วนะฮะ โอ้นี่เป็น summon ระดับสูงใช่ไหมครับ เฮ้ย หลับมาครับ นี่โคตรเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังนะ เจอหัวหน้าเดี๋ยวเราจะจัดตัวนี้ให้ใส่หัวหน้าซะหน่อยนะครับดูซิว่าหัวหน้ามันหลับไหมนะ เฮ้ยนายจะหลับไปถึงไหนอ่ะเรานอนเป็นเพื่อนนะมา นายเคยอาบน้ำบ้างไหมเนี่ยฝนก็ตกหลับไปได้ยังไงเนี่ยเอ้ย เฮ้ยนายจะนอนไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย ถ้านายติดพิษด้วยล่ะนายจะเป็นยังไงเนี่ย เนาะถ้าเราทำให้เขาติดพิษนะครับแล้วก็ปล่อยให้เขาหลับเนาะโอ้ work ดีนะ แล้วถ้าเราเอาพิษพ่นใส่เขาจะตื่นไหมเนี่ย นะก็น่าเป็นน่าลองนะครับ หามุมนั่ง เหนาะๆหน่อยนะ เน่เราก็ไม่ได้อาบน้ำเหมือนกันนะเหม็นมากเลยหมวกเราอ่ะ เอ้ย นายไม่ตื่นบ้างเหรอโอ้ตื่นแล้วนะครับโอ้ก็ใช้เวลานานมากนะ นี่ว่า น่าจะโดนไป 2-3 ดอกนี่ก็มีตายนะครับเนี่ยถ้าเกิดหลับสักขนาดนี้ แต่นี่ก็เล่นระดับ7ไปนะโดนตีแต่ละทีนี่ก็เกือบ100เนี่ยถ้าไปเจอหัวหน้านี่โดนไม่กี่ทีก็มีสิทธิ์ตายนะครับฉะนั้นเราก็มีหน้าที่แทงหน้าแล้วก็ต้องแทงให้ถูกจุดด้วยเขาจะได้ยิงง่ายๆนะครับ โอ้ย คิดจะตามเราบ้างไหมเนี่ย จะได้นอนอย่างสบายๆหมวกมันเกะกะเหลือเกินขออนุญาตถอดนะครับ เอ้ยตามมาเทตามมา เรารู้จักเปล่าโดโลเรสล่ะ เราเป็นทอมนะ โอ้ยเรากลิ้งได้ โอ้ย โอ้ย ตีได้ตะตุ่มแล้วเนี่ย โอ้ย เห็นไหมถ้าล่อไม่ดีวิธียิงเขาก็ไม่ถูกนะครับ เขาก็จะยิง ศัตรูใช่ไหม โอ้แต่ว่าถือโล่แล้ววิ่งมานี่โดนนี่หลับเฉยนะครับ น่าเล่นนะ เน้นหา ไม่เอามาแล้วครับ ปาก หลับไหล ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กันด้วยนะฮะอ๋อตื่นแล้วเหรอพี่ ตื่นแล้วเหรอมาเจอกับดอลลาร์แล้วนะมาเพื่อโอ้ยพี่ไม่ทันดีๆพี่หลับแล้วครับ เห็นไหมธนูกรีธานะครับของแพงหายาก กรีธาหลักสา สวัสดีครับ